คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789นะครับ คลิปนี้ก็เป็นเลขวิ่งนะครับจะมีวิ่งบน2เลขนะครับกับวิ่งล่าง2เลขรวมกันเลยนะครับในคลิปเดียว ผลงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้นะครับวิ่งบนนะครับให้ไว้ ของวันที่1กุมภาพันธ์นะครับก็คือเลข6กับเลข7วิ่งล่าง จะเป็นเลข0กับเลข3นะครับ สูตรที่เข้ามานะครับก็คือวิ่งบนนะครับ เข้าเลข7เลข7มาหลักร้อย ในคลิปนี้วิ่งบนก็ยังจะเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนส่วนวิ่งล่างจะเป็นสูตรใหม่ วิ่งบน2เลขนะครับ เป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาแล้วรวมกันก็ประมาณ11งวดด้วยกัน สูตรที่ใช้นะครับหน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง บวก2บวก1ใช้3หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก2ตัวก็จะได้เป็น2เลขนะครับ มาดูสถิติกันนะครับงวดที่1ถึง10เข้าหลักไหนกันบ้างนะครับ ดูตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็งวดที่11นะครับงวดล่าสุดที่เข้ามา ตัวอย่างนะครับเราจะหาวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ2568ใช้วันที่17มกราคม2568นะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก807779เลขท้าย2ตัว23 9บวก2บวก3 9บวก2ได้11นะครับ11บวก3ได้14ใช้เลข4นะครับนำ4ไปบวกกับเลขคงที่ เลขคงที่มี2เลขนะครับ4บวก2คงที่ได้6ตัวแรกก็จะเป็นเลข6แล้วก็นำเลข6นะครับบวกกับเลขคงที่6บวก1คงที่ได้7 1กุมภานะครับให้ไว้คือเลข6กับเลข7นะครับวิ่งบน ผลนะครับรางวัลที่1ออก558 700เลขท้าย2ตัว51สูตรนี้นะครับวิ่งบนนะครับเข้าเลข7เลข7เข้ามาเป็นหลักร้อย ถูกนะครับ เรามาหาวันที่16กุมภานะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ16กุมภาพันธ์2568ใช้วันที่1กุมภาพันธ์นะครับ2568เป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก558 700เลขท้าย2ตัว51 0บวก5บวก1 0ก็เป็นหน่วยบนนะครับบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง5บวก1ก็ได้6นะครับนำ6บวกกับเลขคงที่6บวก2คงที่ได้8เลข8นะครับตัวเลขแรกนะครับ แล้วก็นำ8นะครับมาบวกกับเลขคงที่8บวก1คงที่ได้9 16กุมภานะครับวิ่งบน2เลขก็จะได้2เลขนี้นะครับเลข8กับเลข9สรุปนะครับ วิ่งบน2เลข งวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2568เลข8กับเลข9สูตรต่อไปนะครับ วิ่งล่าง2เลขนะครับตัวนี้เป็นสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้วด้วยกัน8งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เรานำมาใช้นะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง ใช้ด้วยกัน5หลักนะครับแล้วก็เลขคงที่2ตัวนะครับเลข4กับเลข1 มาดูตัวอย่างกันนะครับหาวันที่2มกราคมนะครับ2568ใช้วันที่16ธันวาคมนะครับ2567เป็นตัว รางวัลที่1นะครับ097863เลขท้าย2ตัว2 1 8บวก8บวก8บวก1บวก1 8บวก8ได้16นะครับ16บวก8เป็น24 25แล้วก็26ใช้เลข6นะครับหลักหน่วยนำ6ไปบวกกับเลขคงที่6บวก4คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0ตัวแรกก็เป็นเลข0นะครับ นำ0นะครับบวกกับเลขคงที่0บวก1คงที่ได้1วันนี้ก็จะได้2เลขนี้นะครับ2มกราคมนะครับให้ไว้เป็นเลข0กับเลข1ผลนะครับรางวัลที่1ออก730209เลขท้าย2ตัว51ที่เข้ามาก็จะเป็นเลข1นะครับเข้ามาหลักหน่วยล่าง ถูกนะครับ หาของวันที่17มกราคมนะครับ2568ใช้วันที่2มกราคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก730209เลขท้าย2ตัว51 2บวก2บวก2บวก1บวก1 2บวก2ได้4นะครับ4บวก2ได้6 7 8นำ8บวกเลขคงที่8บวก4คงที่ได้12ใช้เฉพาะเลข2ตัวแรกเป็นเลข2นะครับ นำ2บวกกับเลขคงที่2บวก1คงที่ได้3ก็จะได้2 3นะครับงวดนี้ ไปดูผลกันนะครับ17มกราคม รางวัลที่1ออก807779เลขท้าย2ตัว2 3เข้าเลข2นะครับตัวแรกนะครับมาหลัก10ล่างแล้วก็เข้าเลข3อีก1ตัวนะครับหน่วยล่าง งวดนี้เข้าทั้ง2เลข2หลักนะครับ สูตรต่อไปนะครับหาวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ ใช้วันที่17มกราคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก807779เลขท้าย2ตัว2 3 7บวก7บวก7บวก3บวก3 7บวก7ได้14นะครับ14บวก7 21 22 23 24 25 26 27ใช้เฉพาะเลข7นะครับนำ7บวกเลขคงที่7บวก4คงที่ได้11ใช้เฉพาะเลข1ตัวแรกเป็นเลข1นะครับ นำ1บวกกับเลขคงที่1บวก1คงที่ได้2 1กุมภานะครับก็เป็นเลข1กับเลข2นะครับ วิ่งล่าง2เลข ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่1ออก558700เลขท้าย2ตัว51ที่เข้ามาก็จะเป็นเลข1นะครับ เลข1เข้ามาเป็นหลักหน่วยล่าง ถูกนะครับ มาดูสถิติกันนะครับทั้งหมด8งวดที่เข้ามางวดไหนไม่ได้ทำตัวอย่างให้ดูนะครับดูตรงนี้ได้นะครับ อย่างงวดนี้นะครับ38นะครับ2ตัวล่างให้ไว้8กับ9ก็จะเข้าเลข8ตัวนี้ก็32นะครับให้1กับ2ก็เข้าเลข2มาหน่วยล่างนะครับ งวดนี้มาเบิ้ลนะครับก็ต้องมาทั้ง2หลักอยู่แล้วนะครับให้ไว้0 1เรามาหาวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ2568ใช้วันที่1กุมภาพันธ์นะครับ2568เป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก558700เลขท้าย2ตัว51 7บวก7บวก7บวก1บวก1ทวนสูตรกันอีกทีนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก หน่วยล่างบวกหน่วยล่าง7บวก7ได้14 14บวก7 21 22 23ใช้เลข3นะครับมาบวกกับเลขคงที่3บวก4คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8ก็จะเป็น2เลขนี้นะครับเลข7กับเลข8นะครับ16กุมภาพันธ์ สรุปนะครับวิ่งล่าง2เลขนะครับงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2568เลข7กับเลข8นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ เลขวิ่งนะครับตัวนี้นะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วิ่งบนนะครับ2เลขเป็นสูตรเก่านะครับย้ำอีกทีนะครับส่วนวิ่งล่าง2เลขนั้นเป็นสูตรใหม่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ